อันนี้เป็นขั้นตอนการกิจกรรม
การทำพิธีกรรมขั้นสูงของคนไทย
กิจกรรมคนมีกระตังก็ทำกันนะครับ กติกาคือใครจับได้อะไรก็เอาอย่างนั้นจากซองนั้นไป
แร30 normal
30ที่เหลือไปละ10
ใบที่5ไปแล้ว
เรามาดูผู้โชคดีกันนะครับ3คน
ไม่ใช่กู ไม่ใช่กูครับ เฮ้ยอันนี้คนกลาง
คนมีกระตังก็ทำกันนะครับ
รวม
ให้มีฟอยซอง
จะเอาไหนก่อน
อ่ะเดี๋ยวเอาไง อันนี้อ่ะ1 2 1 2 3
1 1
1
3
มี1 2
3
กี่นี่
เอาละครับได้เวทครับ
ลาเฟล
รักเร็ว
ลาเฟล
โอ้เอาไปเลย
20 บาท
20 บาทก่อน
อยู่แล้ว20
ตอนนี้โอ้โหยังมี GB พอวะให้กูได้ขัง
หนึ่งศพ
หนึ่งศพไปแล้วครับหนึ่งซอง
นาทีแรก
ทำอะไรได้เนี่ย
over limit รู้สึกว่าจ่ายอะไร500ชุบมอนเหลือง
ที่ตาย
จะตีไม่เกินพัน
ที่ตายในเทอร์นี้ขึ้นมาทั้งแผง
ไปชมหน้านะครับคนบาดเจ็บทั้งหลาย
ไม่ใช่กูครับ
มันมีฟอย
ไหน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 ซองนี้
กิจกรรมหมู่เหล่า
1 2 3อ่ะต้น
สอง
ใครเจ็บเดี๋ยวใครเจ็บสุดแบงค์
แบงค์
อันแรกเลย
2 3อันแรก
เห็นแล้ว
สุดท้าย
สุดท้าย
ตานี้รอดแล้ว
ฮัลโหล
ตอนนี้ลาเฟลมาแล้ว เครียดเลย
ฮัลโหล
20 บาทไปก่อนอ้าวไม่ใช่แล้วมีฟอยล์แล้ว กับดัก
secret normal
ได้แล้วได้แล้ว
เอ้ย secret normal ว่ะ
เวท
ไม่รู้สึกดีใจเลย
โดน30แล้ว
ที่เขียนว่าไม่รู้สึกดีใจเลยไปเนี่ย
นั่นน่ะดิ
reprint แม่งรัวๆมี9ใบที่บ้านแล้ว ชิงช้าหน้าโง่เนี่ย
อันนี้ยังเจ็บมากสุดอยู่ถูกป่ะ
ครับ ผู้นำจะเป็นคนนี้อยู่นะครับ
โอ้
แชมป์จับเจ็บแชมป์จับเจ็บไม่จำนะครับ
ตอนนี้มีฟอยล์
แบงค์ฟาร์มาของเรานี่เอง
หยิบเองกับ ตรงนี้ต้องฟอยล์
1 ถึง 3
1เหมือนเดิม
1เหมือนเดิม แต่แอร์มั่ง
อ่ะอันที่สอง
ที่สอง
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
เมฆก้อนเมฆ
ฟอยชัวร์เปล่า
เป็นตาฟอย
สองคนละมีไหนว่าฟอย
ก้อนเมฆ มาตาเดียวสีม่วง
ฟอยเป็นซูเปอร์หรืออะไร
เป็นสุยฮะ
โอ้ย
ใครมีบ้าง
มันนี่กูได้เวททำไมกูจวดได้แต่เวทตลอด
เฮลาเคนอสแล้ว
เย้
กับเซฟ
เท่าไหร่
อะไรนะ ไม่ให้
ผู้รอดชีวิต
อะไรพี่อะไร
ให้อีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แชมป์จับเจ็บของเราครับ
เปลี่ยน
กูหยิบอีกแล้ว
จบงานครับ
เอาซองอื่นเถอะ
บาดเจ็บล้มตายนี่เอง